สวัสดีค่ะ ขอนำท่านเข้าสู่บทนำการเตรียมความพร้อมรองรับนโยบายบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ ซึ่งในบทนำนี้ เราจะพูดถึงภาพรวมนโยบายบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ เป้าหมายของนโยบายบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ และภาพรวมของระบบสารสนเทศ เพื่อรองรับนโยบายบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ มติคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ณ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เห็นชอบข้อเสนอการขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาล ยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค ด้วยโครงการบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ โดยประชาชนสิทธิ์บัตรทองทุกคน เพียงยื่นบัตรประชาชนต่อหน่วยบริการทุกแห่งที่ขึ้นทะเบียนในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ก็จะได้รับการดูแลและรักษาตามขั้นตอนของแต่ละหน่วยบริการ และเมื่อรับบริการเสร็จ ระบบจะทำการบันทึกประวัติการรับบริการโดยอัตโนมัติ กรณีที่ผู้ป่วยต้องการรับยา หากเป็นโรงพยาบาลที่มีโครงการรับยาที่ร้านยาใกล้บ้าน หรือการส่งยาทางไปรษณีย์ ก็สามารถเลือกรับยาที่ร้านยาใกล้บ้านได้ โดยติดต่อที่ห้องจ่ายยา กรณีผู้ป่วยเดิม และมีนัดรับบริการของทางหน่วยบริการอยู่แล้ว ก็ให้เข้ารับบริการตามนัดหมายเช่นเดิม ผู้รับบริการใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว และแอปพลิเคชันหมอพร้อม เพื่อยืนยันการเข้ารับบริการ ต่อไปเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเป้าหมายของนโยบายบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ หนึ่ง เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพหน่วยบริการทุกระดับ สอง เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการรับบริการ สาม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและคุณภาพการให้บริการ นโยบายบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ เป็นการปฏิรูประบบสองส่วนคือ ระบบ ไอ ที และระบบบริการปฐมภูมิ สำหรับระบบ ไอ ที หรือ ไอ ที Transformation เป็นการปรับโฉมระบบข้อมูลใหม่ อันได้แก่ การพัฒนาระบบบันทึกข้อมูล สำหรับโรงพยาบาลรัฐ รพสต คลินิก ร้านยา และโรงพยาบาลเอกชน โดย บี เอ็ม เอส ฮอส เอ็ก พี ก็เป็นระบบ เอช ไอ เอส ตัวหนึ่งที่เราได้มีการพัฒนาระบบเพื่อรองรับนโยบายนี้ การพัฒนาระบบยืนยันตัวตน การพัฒนาระบบ เอ็ม โอ พี เอช Data Hub การพัฒนาระบบเชื่อมต่อประชาชน เช่น ไลน์ โอ เอ และแอปพลิเคชัน การปฏิรูประบบในส่วนที่สองตามนโยบายบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ คือการปฏิรูประบบสุขภาพปฐมภูมิ โดยการดึงหน่วยบริการอื่นๆ นอกเหนือจากโรงพยาบาล เข้ามาร่วมให้บริการผู้ป่วยบัตรทอง หรือเรียกว่าหน่วยบริการนวัตกรรมบริการสาธารณสุขวิถีใหม่ ที่สปสช.ได้ร่วมกับสภาวิชาชีพด้านการแพทย์และสาธารณสุข เพื่อเพิ่มเติมความสะดวกในการรับบริการ เจ็ด ประเภท ประกอบด้วย ร้านยา คลินิกพยาบาลชุมชน คลินิกเทคนิคการแพทย์ คลินิกเวชกรรม คลินิกทันตกรรม คลินิกการแพทย์แผนไทย คลินิกกายภาพบำบัด และรถทันตกรรมเคลื่อนที่ จากที่ได้กล่าวถึงการปฏิรูประบบไอทีเบื้องต้นมาแล้วนั้น ภาพรวมของระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อรองรับนโยบายบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องทราบ เพื่อที่จะเตรียมตัวในการเป็นผู้ให้บริการ ที่จะต้องจัดการกับข้อมูลได้อย่างถูกต้อง การพัฒนาระบบยืนยันตัวตน การยืนยันตัวตนผู้รับบริการด้วย Digital ไอ ดี หรือ อี เค วาย ซี การยืนยันตัวตนผู้ให้บริการด้วย Provider ไอ ดี การตรวจสอบสิทธิ์ การยืนยันเข้ารับบริการด้วย Authent Code รวมทั้งลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ ในระบบการบันทึกข้อมูล เพื่อให้มีการบันทึกข้อมูลและการเข้าถึงข้อมูลสุขภาพของประชาชน ได้อย่างปลอดภัยและถูกต้อง ของเจ้าหน้าที่ ไอ ที และบุคลากรทางการแพทย์ในหน่วยบริการต่างๆ ผ่านระบบที่ได้รับการรองรับ การใช้บริการ เช่น ระบบ เอช ไอ เอส เจ เอส ซี ไอ เอส อี เอช พี หรือหมอพร้อมสเตชัน สำหรับ บี เอ็ม เอส ฮอสเซ็ก พี ได้มีการพัฒนาระบบเพื่อรองรับการใช้งานในหน่วยบริการสำหรับนโยบายบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ ดังนี้ เจ้าหน้าที่เวชระเบียน สามารถใช้ในการเช็คสิทธิ์ การเปิดวิสิต และการบันทึกข้อมูลผู้ป่วย สำหรับแพทย์และพยาบาล สามารถเข้าถึงประวัติการรักษาของผู้ป่วย และสามารถบันทึกข้อมูลการรักษาผู้ป่วย สำหรับเภสัชกร สามารถใช้ในการบันทึกประวัติการแพ้ยาหรือปัญหาการใช้ยา รวมทั้งสามารถบันทึกกิจกรรมทางเภสัชกรรมต่างๆ การพัฒนาระบบ เอ็ม โอ พี เอช Data Hub เช่น ประวัติสุขภาพอิเล็กทรอนิกส์ ใบรับรองแพทย์ดิจิทัล ใบสั่งยา หรือใบสั่งแล็บ การแพทย์ทางไกล และเภสัชกรรมทางไกล สมุดสุขภาพประชาชน การนัดหมายออนไลน์ รับส่งยาและเวชภัณฑ์ที่บ้าน รวมทั้งการเบิกจ่ายกับกองทุน การพัฒนาระบบเชื่อมต่อประชาชน เช่น ไลน์ โอ เอ และแอปพลิเคชัน บทสรุป ในบทนำ นโยบายบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ ที่เราได้เรียนรู้กันมาตั้งแต่ต้น ขอสรุปดังนี้ว่า นโยบายบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่นั้นได้เป็นนโยบายเชิงการปฏิรูป ทั้งในเรื่องของการปฏิรูป ไอ ที Transformation รวมทั้งการปฏิรูปการบริการปฐมภูมิ โดยเพื่อตอบโจทย์เป้าประสงค์ สาม ประการคือ เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพหน่วยบริการทุกระดับ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการรับบริการ และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและคุณภาพในการให้บริการ หน่วยบริการและผู้ให้บริการจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับระบบการพัฒนาด้านสารสนเทศ เพื่อเป็นประโยชน์ในการที่เราจะใช้ระบบในการบันทึกข้อมูล ระบบการยืนยันตัวตนด้วย Provider ไอ ดี และระบบการทำงานในการบริการต่างๆ ซึ่งในบทเรียนถัดไปท่านจะได้เรียนรู้เริ่มต้นการใช้งานระบบตั้งแต่การตั้งค่าและการยืนยันตัวตน รวมไปถึงการใช้งานระบบบริการต่างๆบน ฮอสเซกพี ผู้สอนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในบทนำนี้ท่านจะได้เข้าใจภาพรวมของนโยบายบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ และอย่าลืมทำแบบประเมินท้ายบทเรียนด้วยนะคะ เจอกันในบทถัดไปค่ะ